มันหวานญี่ปุ่นค่ะ
แซ่บอยู่บ่
เอาไปปิ้ง
เคยกินเลย เคยยายปิ้งกินเลย
มันหวานญี่ปุ่น
บ่ ยายปิ้งอะไรเขาบ่เคยได้กินหรอก
มันหวานญี่ปุ่น มันมาจากญี่ปุ่นอีหลีบ่ คือชื่อมัน
มาจากญี่ปุ่น มาแต่บ้านเราค่ะ แต่มันอร่อย
ของสดลงใหม่ทุกวันเพิ่นเด้
บ่ฮู้ว่าใครบ่เห็นหู
ยายนี่คือบ่เอาอันนี้โลด
บ่ฮู้ว่าอันนี้ไหน บ่ฮู้ว่าเขาขายแพ็คเท่าใด
แพ็คเท่าใดก็เอาตัวยาย
เลือกเอา เลือกเอา ไม่ อันนี้ง่ายกว่า
เหรอ
ตัวนี้มันจะ
ยายคือบ่เอามันตะพุ่น
เหมือนกับคนจะซื้อ อันนี้มันก็เหมือนกันกับยายแล้วค่ะ
อ๋อ <laughs> สีมันจืดแล้ว
อันนี้เหมือนกับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มันจะสดกว่ากันค่ะ
อ๋อเหรอ
อันนี้ด้วยใช่ไหม
เนี่ยตัวนี้
อ่ะ เดี๋ยวหลง เดี๋ยวหลง หาที่วางก่อน เอาตัวตะกร้ามาใส่วะ
เลือกจังได๋ยาย คือนั่งเลือก เลือกเป็นอีหลีแม่นบ่เดี๋ยวนี้ อ๋อ
เกลือมันก็เป็น
เอาใส่ให้
<coughs> ยายเอาไปปิ้งหนาวๆเนาะยายเนาะ
ไปปิ้งสู่กิน
อุบลเริ่มหนาวแล้ว <coughs> ไปดังไฟปิ้งเนาะ ฝนตกลิ่นๆหนาวๆแน่นี่ เริ่มหนาวนี่ โอเค